ช็อกโอบาเมยองโดนโจรบุกปล้นบ้าน พร้อมโดนทุบตีและข่มขู่ด้วยอาวุธ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือมีรายงานจากสื่อสเปนนะครับ รายงานว่าปิแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง หัวหอกของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาโดนโจรสี่คนบุกปล้นถึงบ้านพักในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ตามเวลาท้องถิ่นของสเปน โดยรายงานระบุว่ามีชายอย่างน้อยสี่คนสวมหน้ากากพร้อมอาวุธได้เข้ามาบุกปล้นบ้านของโอบาเมยอง โดยได้ใช้แท่งเหล็กทุบตีดาวยิงกาบอง และได้ใช้อาวุธกันนะครับ ผมจะไม่พูดตรงๆนะ เดี๋ยวคลิปผมจะติดเหลือง ก็คือใช้อาวุธกันนั่นแหละครับ ข่มขู่ภรรยาของโอบาเมยองให้เปิดตู้เซฟ ก่อนที่สุดท้ายนะครับ กลุ่มโจรดังกล่าวเนี่ยจะได้เครื่องประดับมูลค่ามหาศาลออกไป และหนีออกไปด้วยรถ Audi เอ สาม สีขาวอย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีรายงานว่าโอบาเมยองเนี่ยได้รับบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดจากเหตุการณ์นี้ แต่ที่รู้ๆคือโอบาเมยองและครอบครัวก็คือปลอดภัยครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ โอบาเมยองและครอบครัวก็ได้เข้าไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว โดยกำลังอยู่ในระหว่างรวบรวมหลักฐานและจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป ซึ่งก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะสามารถจับโจรเนี่ยมาลงโทษให้ได้ในเร็วๆนี้นะแหมก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับ โอบาเมยองเนี่ยไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมที่บาร์เซโลนาถล่มเรอัลบายาโดลิดไป สี่ศูนย์ ในศึกลาลีกาสเปนเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือว่าเช้าวันจันทร์ก็ได้ครับ โดยเขานะครับกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับเชลซีนะครับแล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่โอบาเมยองเนี่ยตัดสินใจย้ายออกจากบาร์เซโลนาก็เป็นได้ทั้งนี้นะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่แข้งของบาร์เซโลนาเนี่ยถูกโจรกรรม คือก่อนหน้านี้เนี่ยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็เคยโดนครับ คือเขาเนี่ยเดินทางไปฝึกซ้อมตามปกติ แต่ในระหว่างที่เขากำลังแจกลายเซ็นและถ่ายรูปกับแฟนบอลบริเวณหน้าสนามซ้อม ซึ่งเป็นสนามซ้อมของสโมสรบาร์เซโลนาแหละครับ ในขณะที่เลวานเนี่ยกำลังแจกลายเซ็นถ่ายรูปกับแฟนบอลตามปกติ ก็มีสองโจรแสบครับเปิดประตูรถของเขาก่อนขโมยนาฬิกาหรูปาเต้ฟิลิปมูลค่า เจ็ดหมื่น ยูโร หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท แล้ววิ่งหนีไป ก่อนที่เลวานดอฟสกี้นะครับจะพยายามไล่ล่าหัวขโมยด้วยตัวเอง และโทรแจ้งตำรวจจนสามารถจับกุมผู้ร้ายได้ในที่สุด และเลวานก็ได้นาฬิกาคืนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าคนร้ายเนี่ยพยายามฝังนาฬิกาไว้ใต้ต้นไม้เพื่อทำลายหลักฐานและจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้สโมสรบาร์เซโลนาถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยที่ละหลวม แถมล่าสุดก็มาเกิดเหตุกับโอบาเมยองอีก ซึ่งผมคิดว่าทางสโมสรบาร์ซ่าควรจะต้องพิจารณาแล้วล่ะครับว่าจะทำยังไงดี เพื่อให้นักเตะของตนเนี่ยปลอดภัยมากกว่านี้แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ดังกล่าวก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน